สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันนะคะในรายการสวยใสด้วยคอลลี่ค่ะ
สวยใสด้วยคอลลี่ค่ะ
เราสามารถส่งต่อความสวยให้กับตัวเองรวมไปถึงคนที่คุณรัก
แล้ว ท่านผู้ชมด้วยนะ
นะคะ แล้วก็เพื่อนๆสาวๆของคุณนะคะ ก็สามารถสวยใสได้ด้วย colly collagen นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราต้องบอกก่อนว่า เวลาเราทาครีมกับผิวเราทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย
อืม เราเจอแบบสัมผัสทุกวัน
แต่พี่อยากรู้ว่าผิวของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเนาะ
ประกอบไปด้วยอะไร
ผิวของเราเนี่ยมันก็จะเป็นผิวหนังชั้นผิวหนังแท้
คือมันมีผิวหนังกำพร้าก่อน แล้วก็มีผิวหนัง่แท้ในผิวหนังแท้มีอะไร
ใช ใช่ แต่ในผิวหนังแท้เนี่ยมีสองประกอบส่วนประกอบ
สองอย่างที่สำคัญคือ
ใช่ค่ะนั่นคืออย่างแรกเลยคอลลาเจน
คอลลาเจนช่วยเรื่องอะไรมันมีความสำคัญไงคะ
คอลลาเจนเนี่ยมันจะทำให้ผิวของเราตึงแข็งแรงแล้วก็ดูเรียบเนียนแบบรูปไปแบบผิวเด็กเลยอะแบบ
อ๋อ อ๋อ
อ่า
อ่ะอย่างที่สอง
อย่างที่สองจะเป็นอีลาสตินค่ะซึ่งขาดไม่ได้เหมือนกันตัวนี้
ค่ะ ค่ะ มาคู่กัน
บางคนแบบเออผิวแห้งเพราะขาดตัวนี้เพราะมันช่วยในเรื่องของ
ค่ะ อ๋อก็คือ ความชุ่มชื้นนะคะในเรื่องของความยืดหยุ่น
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
นะคะผิวเป็นสปริง
อ่าดูสปริงพอสองตัวนี้อยู่ด้วยกันถ้ายิ่งมีเยอะนะอื้อหือคุณจะดูแบบ
เด้งได้
fresh มาก
เหมือนผิวเด็ก
ใช
ใช่ไหม่คะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคอลลาเจนนะคะในร่างกายของเราเนี่ยมีมากถึง
ค่ะ
75%
โอ้โห
มันสำคัญขนาดว่า
แบบสำคัญรองจากน้ำเลยน้ำในร่างกายนี่ว่าเยอะแล้วนะ
ค่ะ
คอลลาเจนนี่รองมาเลย
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญในเรื่องของคอลลาเจนให้มากๆเลยทีเดียวแต่พอเราให้ความสำคัญแล้ว
อ่า ใช่
ต้องถามก่อนว่า เราให้ความสำคัญแล้วตัวอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้คอลลาเจนเราหายไป
โหยที่แน่ๆเลยค่ะพี่วิเรื่องแดดค่ะหลายๆคนต้องเจอแดดเดี๋ยวนี้แบบแรงร้อนกว่าเมื่อก่อนเยอะเพราะโลกมันร้อนใช
อืม ค่ะ ใช่รังสี UV จ่ริงๆแล้วรังสี UV นะคะมันเป็นคลื่นแสง
อืม
นะคะแสงแดดส่องมายังโลกของเราเนี่ยก็จะทำให้ทำร้ายผิวของเราแล้วก็ทำให้จำนวนเม็ดสีเมลานินเนี่ยผลิตมากขึ้นทำให้เป็นผลของการที่เราดำขึ้นคล้ำขึ้น
อืม โอ้โห โอ้โหแบบกระดำกระด่าง
ใช่คือบางคนไม่ใช่กระดำกระด่างนะคะดำทั้งตัว
เนาะ ด่าง <laughs> เพราะว่าโดนแดดใช่ไหมเพราะอะไรมันอะไรที่มันทำให้แสงมันลอดเข้าไปได้อะคะ
<laughs> ใช่โดนแดด ก็เพราะว่าคอลลาเจนของเราน้อยลงคือคอลลาเจนมันมีลักษณะเป็นแห
อ๋อ อืมเป็น
เป็นเส้นใยโปรตีนอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าสมมุติว่ามันน้อยลงเนี่ยมันก็จะยุบตัวลงพอยุบตัวลงมันก็จะเป็น
เออยายแหเออ อ๋อมันมีช่องว่างใช่ปะ
มันจะมีช่องโหว่
อ่า
แล้วเม็ดสีเมลานินมันก็จะโผล่ขึ้นมาได้พอโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นพวกกระฝ้าจุดด่างดำหรือว่าผิวคล้ำ
อ๋อ อ๋อ ใช่ว่าคอลลาเจนนี่แบบว่าเป็นตัวดักก่อนดักไม่ให้ลงไปถึงใต้ผิวหนัง
คือ ใช่คือเป็นตัวที่ครอบคลุม
อ๋ อ
ไว้เม็ดสีเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะโหเดี๋ยวนี้มีทั้ง UVA UVB
อูสารพัดจะ UV
ถ้าแบบโดนแดดทั้งวันนี่ต้องทาครีมกันแดดทั้งวันเลยป่ะเนี่ย
จริงๆแล้วอะอยู่ในร่มเนี่ย
อืม
ใครที่ทำงานในออฟฟิศบางคนก็เป็นกระได้
เออทำไมอะคะ
จริงๆพวกแบบว่าไฟนีออนเนี่ยค่ะมันเป็นหมดเลยนะทำร้ายเราได้หมดเลยนะคะจริงๆแล้วอยู่ในร่มเนี่ยเราก็ต้องทาครีมกันแดดและยิ่งถ้าไปอยู่กลางแจ้งเนี่ยก็จะได้ยิ่งต้องทาครีมกันแดดอย่างทุกๆ2
จริงเหรอคะ อืม อืม
ชั่วโมง
โอ้โห
แต่นอกจากในเรื่องของแดดแล้วมีอะไรอีก
ทีนี้ โหเยอะแยะ
ที่ทำร้ายผิวของเรา
ปาร์ตี้บ่อยเนี่ยสำคัญค่ะทั้งแอลกอฮอล์ทั้งบุหรี่
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็
ชากาแฟ
เออใช่บางคนอาจจะคิดไม่ถึงนะ
น้ำอัดลมเป็นหมดเลยเออเออ
น้ำอัดลมชากาแฟเนี่ยทานเข้าไปทุกวันทุกวันไม่รู้มันไปทำลายคอลลาเจน
ใช่จริงๆแล้วนะคะ
อืม
สังเกตเลยใครที่ชอบทานชากาแฟนะคะจะแก่เร็วกว่าคนอื่นเขา
เออใช่และแอลกอฮอล์ด้วย
ใช่นะคะบุหรี่
<laughs> ไปไวมาก
บุหรี่อะไรพวกเนี้ยนะคะถ้าใครที่ชอบปาร์ตี้เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าผิวจะไปกับคนอื่นเขา
ใช่แล้วถ้าสมมติบางคนหยุดไม่ได้อย่างเช่นแบบบางคนชอบติดกาแฟอย่างเงี้ยอย่างแม่นัทอะติดเงี้ยหยุดไม่ได้ต้องทำไงอะคะ
อืม คือจริงๆแล้วต้องค่อยๆลด
ค่อยๆลด
เพราะว่าถ้าไม่ลดนะคะมันจะทำให้เราอะขัดขวางคอลลาเจน
อ๋อขัดขวางการดูดซึมใช่ไหม่อะ
ไม่ใช ให้แบบว่าร่างกายของเราผลิตคอลลาเจนได้น้อยลงคอลลาเจนที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็มีประสิทธิภาพไม่เท่าที่มันควรจะเป็น
อืม โอ้โห
โอ้ยลำบากยากเย็นมากและถ้าขาดคอลลาเจนเมื่อไหร่มันจะตามมาด้วย
เออ <laughs> ริ้วรอย
ริ้วรอยมันจะชัดขึ้น
อื้อหือโอ้แต่นัทไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าพอคอลลาเจนน้อยเนี่ยเมลานินจะผลิตได้มากขึ้น
มันจะแทรกขึ้นมาด้วย
โอ้โห ดังนั้นเนี่ยคอลลาเจนนะสำคัญนะพี่วิ
สำคัญมากนะคะและจริงๆแล้วคอลลาเจนมันก็มีหลากหลายรูปแบบณปัจจุบันนี้เรามีการวิจัยและการศึกษาคอลลาเจนในทั้งหมดนะคะ
อืม อ่าฮะ
ในโลกใบนี้เนี่ยตอนนี้ศึกษาได้มีทั้งหมด 29 แบบ
โอ้โห
แต่ที่มีมากที่สุดในผิวของเรานะคะถึง
ค่ะ
90% เลยคือมีอยู่ 4 แบบ
อ๋อสี่แบบมีอะไรบ้างคะพี่วิ
มี type 1 type 2 type 3 แล้ว
อือหือ
type 4 คือมี 4 แบบ
ค่ะ
type แรกเนี่ยจะอยู่ในพวกเส้นเอ็นนะคะ
อื
ในผิวนะคะ
ม
ในเรื่องของเยื่อหุ้มกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้นะคะในกระดูกแล้วก็ในฟันนะคะส่วน
อื ม ค่ะ
type 2เนี่ยจะอยู่ตามข้อต่อกระดูก
อ๋ออ๋ออย่างนี้ทานคอลลาเจนไปก็ช่วยเรื่องกระดูกด้วยดิคะ
ใช่ก็แล้วแต่ว่าจะทานคอลลาเจน type ไหนสมมติว่าอย่างบางแบรนด์ตามท้องตลาดจะ ผลิตคอลลาเจนเฉพาะ type 2 เพื่อช่วยบำรุงกระดูกตามข้อต่อหรือคนที่เป็นพวกกระดูกอักเสบอะไรเงี้ยหัวเข่าเสื่อมอะไรพวกนี้ค่ะ
กระดูกอ๋อ อืม ค่ะ
ก็จะเป็น type 2แต่ถ้ามีมากที่สุดเลยที่มีนิยมตามท้องตลาดนะคะก็คือ
อืม
type 1นะคะส่วน type 3เนี่ยจะมีมากที่สุดเลยคือตอนเด็ก
อื ม อ๋อ
type 3ก็จะอยู่ตามพวกผิวหนังของเราอะไรพวกนี้ตามเส้นเลือดของเรา
ค่ะ ผิวเด็กๆอะไรอย่างนี้
ใช่จะผลิต type 3นะคะมากที่สุดแต่เมื่อโตขึ้น type 3จะหายไปจะมาแทนที่ด้วย
อ๋อ
type 1
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตามเนี้ยที่เราเห็นอยู่นะคะอย่าง
จะเป็นไทป์วัน
จะเป็น type 1นะคะที่จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระชับเต่งตึงมากยิ่งขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะ ใช่ ค่ะแล้วก็เห็นบอกว่าคอลลาเจนมีหลายแบบทั้ง มาจากหมูจากปลาจากโอ้โหเยอะแยะมากมาย
ใช่คือจริงๆแล้วมันมีวิธีการเลือกคอลลาเจนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะจริงๆควรจะเลือกจากปลา
อือหือ จากปลาดีที่สุด
เออจากปลา
เพราะว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าปลามันกินพวกสาหร่ายไม่กินเนื้อสัตว์ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่นะคะเพราะแล้วก็เขาวิจัยแล้วว่าคอลลาเจนจากหนังปลาหรือว่าเนื้อปลาเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกับคอลลาเจนในผิวของเราผิวของมนุษย์ของเราเนี่ยมากที่สุด
อ๋อ ดังนั้นพอเราทานไปมันก็เนาะเหมือนกับว่าของอะไรที่มันคล้ายๆกันมันก็ดูดซึมกันได้
ใช่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบคอลลาเจนสังเคราะห์อะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ดูดซึมและร่างกายเราจะ
อือหือ
anti
อ๋อแอนตี้ก็
ใช่ไหม
ทานไปก็เท่านั้น
ทานไปก็จะไม่เห็นผลเท่าที่ควร
อ๋อเหมือนกับตามท้องตลาดทั่วไปบางทีเราไม่รู้หรอกว่าทำมาจากอะไรแล้วก็ได้แต่ทาน
ใช่ คือเท่าที่พี่เคยศึกษามาเขาก็จะมีแบบอย่างที่บอกหนังวัวหนังควายแล้วนึกในใจ
อ้าวหนัง
ฉันจะไปแทะวัวหนัง มันแค่ฟังว่ามันมาจากหนังวัวคือถามว่ามันมีคอลลาเจนจริงไหมใช่มันมีคอลลาเจนจริงนะต้องยอมรับว่ามีคอลลาเจนเพราะว่า
<laughs> อ่าฮะ
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเกือบทุกชนิดมีคอลลาเจนอยู่แล้วแต่ว่า
อ่าฮะ
การนึกสภาพมาจากหนังวัวหนังควายอะ <laughs> เนอะว่า
โอ้ย เออ
กลับมากับกลับมากลับมาจากปลาเนี่ยเราจะเลือกอะไรอะเราต้องเลือกมาจากปลาใช่ป่ะ
อ่ะจะปลาดิใช่ป่ะฮะ
เออใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเราก็ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันผ่านการรับรองมาแล้วนะคะแล้วก็ปลอดภัยอะไรแบบเนี้ยเนาะเพราะว่า
อ่า ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ย พูดถึงผลิตภัณฑ์ colly collagen ก็จากปลาทะเลเหมือนกันแต่เราอ่ยากจะรู้ว่ามันจะมีผลแล้วก็ส่งผลทำให้ผิวเราเป็นยังไงบ้างอยากรู้แล้วอะ
ใช เออถ้าอยากรู้เนี่ยเราบอกกันเองไม่ได้ไงใช่ไหมเพราะว่าเราจะต้องมีผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงนะคะมา
อ่าใช่ ยืนยัน
ใช่มายืนยันแล้วก็มานั่งเล่าประสบการณ์ของเธอว่าเธอมีวิธีการดูแลผิวอย่างไรด้วย colly collagen
อ่าฮะ โอ้โห
นะคะแต่ว่าต้องอด
ได้ข่าวเป็นสาวสวยด้วย
มีแต่สาวสวยมารายการเราอ่ะวันหลังพาชายหนุ่มมาบ้างได้ไหมอ่ะ
<laughs> เนาะ
<laughs> เอาละค่ะเราก็อิจฉาไปอย่างนั้นแหละนะแต่เราก็อยากมีผิวสวยอย่างเธอแต่ต้องอด่ใจรอสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเธอกันค่ะ
นะ ใช ค่ะ ค่ะ
ริ้วรอยร่องลึก ผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใส จุดด่างดำ รอยสิว รูขุมขนกว้าง หากคุณกำลังประสบกับปัญหาเหล่านี้ ให้ colly collagen เป็นทางออกสำหรับคุณ colly collagen 6,000 มิลลิกรัม ผลิตจากคอลลาเจน 100%คุณภาพสูงจากประเทศญี่ปุ่น ผ่านกรรมวิธีการผลิตจนเป็นคอลลาเจนในรูปแบบผง ที่มีโมเลกุลขนาดเล็กถึง 6,000 มิลลิกรัม มีกลิ่นหอม รับประทานง่าย ทำให้ colly collagen ถูกดูดซึมได้ดียิ่งขึ้น และยังมีส่วนผสมของวิตามินซี ที่ช่วยเสริมฤทธิ์และต้านอนุมูลอิสระ จึงทำให้ colly collagen เห็นผลได้รวดเร็ว และชัดเจนกว่าคอลลาเจนทั่วๆไปตามท้องตลาด และถูกยอมรับจากผู้ใช้แล้วว่า เห็นผลไวและได้ผลจริง
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีการรับประทานคอลลาเจนที่ได้ผลลัพธ์เรื่องผิวพรรณเป็นหลักค่ะ ข้อแรกนะคะคอลลาเจนต้องบอกก่อนว่าอย่างที่บอกไปว่าคอลลาเจนเนี่ยเป็นโปรตีนร่างแหอยู่ใต้ชั้นผิวหนังของเรา เขาจะทำงานร่วมกับอิลาสตินค่ะ ซึ่งอิลาสตินก็เป็นร่างแหเช่นกัน เวลาเขาทำงานด้วยกันเนี่ยเขาจะเสริมฤทธิ์การทำงานค่ะทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยสดใสดูมีน้ำมีนวลมากขึ้น แล้วอิลาสตินเนี่ยหาได้จากไหน ง่ายๆเลยค่ะอิลาสตินเนี่ยได้มาจากวิตามินซีค่ะ ถ้าเราทานวิตามินซีในปริมาณที่เพียงพอนะคะ จะทำให้เส้นใยอิลาสตินเราแข็งแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเพื่อนๆเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ก็ควรเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนประกอบทั้งคอลลาเจน และก็วิตามินซีอยู่ด้วยกัน จะได้เสริมฤทธิ์การทำงานซึ่งกันและกัน ผิวพรรณก็จะได้เปล่งปลั่งสดใสมากขึ้นค่ะ สำหรับปริมาณคอลลาเจนที่บอกไปนะคะ ว่าคนเราควรได้รับคอลลาเจนอย่างน้อยวันละ 4,000 มิลลิกรัม หรือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,000 มิลลิกรัม จะได้ผิวพรรณที่ดีและ จะได้ผิวพรรณที่ดีแล้วก็ดูสุขภาพดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลือกซื้อคอลลาเจนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีสินค้าออกมามากมายค่ะ ทั้งคอลลาเจนชนิดผง คอลลาเจนชนิดเม็ด ก็ต้องบอกความแตกต่างนิดหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นคอลลาเจนชนิดผงเนี่ยก็จะมี1ซองอยู่ที่ประมาณ 4,000 5,000 6,000 มิลลิกรัม ทานวันละซองก็คือจะได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นสำหรับคนที่เลือกคอลลาเจนชนิดเม็ดนะคะ ก็ดีเหมือนกันค่ะ แต่คอลลาเจน 1 เม็ดเนี่ยจะมีปริมาณคอลลาเจนอยู่ที่ประมาณ 500 มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากทานคอลลาเจนนะคะ ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีก็ควรทานวันละ 10-12 เม็ดเป็นอย่างน้อยค่ะ จะได้ปริมาณคอลลาเจนที่เพียงพอต่อการบำรุงรักษาผิวพรรณค่ะ
colly collagen ใช้แล้วเห็นผล100%ค่ะ สวยใสด้วยคอลลี่
colly collagen คอลลาเจน 100%จากประเทศญี่ปุ่น ปกติ 1 กล่องราคา 2,450 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 3 กล่องในราคาเพียง 5,850 บาท สนใจสั่งซื้อหรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์
อย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงที่แล้วนะคะว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีสาวสวยนะคะที่เป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงกับ colly collagen นะคะจะเห็นผลขนาดไหนถูกใจอย่างไรเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ให้ฟังกัน
ค่ะ ใช่ค่ะพบกับคุณแพรวาพรทิพย์มานะเจริญค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
ค่
ค่ะ
ค่ะ สวัสดี
คุ
ะ
ค่ะ
ณแพรวาโอ้ย
ค่ะสวยเนาะ
เฮ้ยทำไมคนที่มาออกรายการเรามีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย
เอาเรา drop เลยนะ
ทำเราแบบว่าเราต้องรีบ up ตัวเองให้ดูดีขึ้นนะ
ใช่ครับ
ต้องถามก่อนว่าอาชีพตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ปกติทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็คือจะเป็นพริตตี้ MC ตามงานนะคะ
อื
แล้วก็จะมีเป็นเจ้าของธุรกิจก็คือเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้า
ม
อ
ค่ะ
อืมื
มโหอย่างนี้ไม่มีเวลาพักเลยป่ะคะเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยมีเวลาตัวเองดูแลตัวเองด้วยเหรอ
ก็ถามว่า ไม่มี พูดได้เลยว่าไม่มีแบบไม่โกหกเลยคือไม่มีคือบางทีแบบเราทำงานแบบช่วงเช้าเงี้ยตกเย็นแล้วก็อาจจะต้องเข้าไปที่ร้านเพื่อ
เออ อืม
อ
จะไปเช็คื
ม
เช็คงานต่างๆใช่เช็คยอดขายต่างๆคือ
ออเดอร์ต่อว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
มันก็เหมือนว่า ทั้งวันเนี่ยเราต้องมีภารกิจหมดไอการที่เราจะต้องไปขัดผิวอะไรเงี้ยคือลืมไปได้เลย
อืม
อืม
ว่ามันคิดไม่ได้เลยว่ามันจะมีเวลาช่วงไหนไป
แล้วจริงๆถ้าพูดถึงMC
อืม
Pretty ต้องพูดถึงในเรื่องของความสวย เธอจะดูแลความสวยของตัวเองตลอดเวลาเพราะว่าใช้รูปร่างหน้าตาไม่แพ้กับนักแสดงเลย
เนาะ ใช
ใช่
มีวิธีคือต้องบอกก่อนว่าแต่ละคนมันมีปัญหา
ใช
อ่า
มีปัญหาอะไรบ้าง
่
แตกต่างกันก็คืออย่างของแพรเนี่ยก็คือปกติเนี่ยเป็นคนผิวแห้ง
อื
แล้วเวลา
อืม
ม
ที่เราออกไปตามงานเนี่ยเราจะไม่ค่อยแบบทาครีมบางทีเราลืมไงตื่น
ค่ะ
อืม
เช้าลืมแล้วก็รู้สึกว่าเออทำไมผิวเราแบบ
อืม
เอ๊ะเราก็ต้องคอยสวมถุงน่องเนาะว่าผิวมันจะแบบ
อ๋อ
อืม
แห้งเป็นขุยเออแต่มือเนี่ยกงแขนก็คือแบบต้องทำใจว่าเวลาคนมาจับเราเนี่ยมันจะไม่รู้สึกว่าผิวนุ่ม
ขุย มันจะไม่ลื่นอ่ะ
อืม
ใช่แล้ว
ใช่ไหมลูบไปแล้วไม่ลื่น
ใช่แล้วเราก็แบบว่ารู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็นปัญหาหนึ่งของเราแล้วรวมไปถึงแบบ
อืม
เราเป็นคนผิวแห้งด้วยผิวแห้งแล้วปุ๊บ
ทั้ง
อืม
เนี่ย
ตัวทั้งหน้าเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ
เวลาทาเครื่องสำอางอย่างเงี้ยนะเวลา
ผิวมันเป็นจะเป็นขุยตรงหน้าเวลาทาแป้งมันจะ
อืม อ๋อหน้าแห้ง
มันจะไม่ติด
ไม่ติดใช่
โอ้โหเนี่ย
อืม
ตัวดีเลยอ่ะเวลาผิวแห้งแล้วทำอะไรก็ไม่ชีวิตไม่ดีอ่ะว่างั้นเถอะ
จริงแต่ว่านอกจากผิวแห้งมันขุยแล้วมันก็จะมาพร้อมกับกระ
อืม อ
และฝ้าที่เกิดื
อืม
ม
ขึ้นง่ายกว่าคนผิวมันหรือผิวผสม
ใช่ใช่ใช่
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยเนี่ยมันก็เกิดปัญหาตรงหน้าเราเนี่ยบางทีเราโดนแสงแฟลชต่างๆที่เราเวลาไปตามงานมันก็จะเกิดพวกรอยดำรอยกระ
อืม จุดด่างดำฝ้ากระ
อืม
ใช่มัน
มาก่อนวัยกันควรของชาของเรา
โอ้โห มากันเต็มเหมือนสาวฝรั่งเลยค่ะเออมัน
อืม
อืม
ก็เลยจะเกิดปัญหาตรงนี้ก็คือเราก็จะมีวิธีแก้ไขคือบางทีก็ลองใช้ครีมบ้าง
อืม
อ่า
ก็คือใครบอกว่าดีก็ใช้แต่คือบางที
ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนแล้ว
มากต้องบอกว่ามากคือเหมือนเป็นผู้หญิงมาคุยกันนะก็คือแล้วมันใช้ประสบการณ์คือ
เออเออ
เออ
ใครว่าครีมดีเนี่ยลองมาบางทีเขาดีกับหน้าเขาแต่มันไม่
ลองหมด
แต่ไม่ดี
match กับหน้าเรา
ไม่ดีกับเรา
อ๋อเออเออมันเป็น
เราก็ใช้ไม่ได้ผลเสียเงินกับเรื่องพวกเนี้ยเยอะมาก
พวกตามเคาน์เตอร์แบรนด์บางคนแบบว่าไปซื้อแบบเคาน์เตอร์แบรนด์แพงๆนะ
อ๋อใช่
ก็แพ้อย่างพี่เป็นต้น <laughs> แพ้ของแพง <laughs> จริงๆแพ้ของแพงใครว่าแบบดีอย่างงู้นดีอย่างงี้ใช้ไม่ได้
<laughs>
อ่า
แต่คน
เออ
อื่นดีทำไมคนอื่นดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่มัน ไม่เหมือนกันใช่เ
แบบแต่ละคนไงไม่เหมือนกัน
พื้นผิวเราไม่เหมือนกันเนาะ
พราะว่าส่วนผสมของตัวครีมแต่ละตัวเนี่ย
อืม
บางทีเราใช้ถูกกับครีมที่ผสมผสมของอันนี้กับธรรมชาติ
ไม่เหมาะกับสภาพผิวของเราอะไรอย่างงี้อืม
ใช่มันก็เลยทำให้บางคนใช้เหมาะหรือไม่เหมาะแต่ว่าบางทีเนี่ยด้วยอาชีพส่วนใหญ่บางทีอาจจะแบบเร่งรัดนิดนึงการทาครีมเนี่ยมันช้าเห็นผลช้า
อืม อืม เออ
อืม
บางอ่า
อยากแบบเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้
อ่าถามว่าเคยไหมที่ไปฉีดกลูต้า
เออเออเคยไหมเคย
เออเออ
เคยไหม
ไหมเคยไหม
เคยไหมคะ
เคยอันนี้ยอมรับจริงๆว่าเคย
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไปฉีดครั้งหนึ่งรู้สึกว่า มันไม่รู้สึกอะไร
มันเจ็บไหมอะเจ็บไหมอะ
เจ็บนะก็คือเหมือน
ฉีดตรงไหนคะ
ตรงนี้ตรงนี้
ฉีดเข้าเส้นเลือดเลย
ตรงนี้อืม
ใช่
จริงๆพี่วิเคยได้สัมภาษณ์คุณหมอนะเขาเคยทำรายการสุขภาพเขาบอกว่าฉีดเข้าเส้นนี่อันตรายมากเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการเป็นเขาเรียกมะเร็ง
อ๋อ
อืม
อืม
เออ
ฉีดไปครั้งเดียวเอ๊ะเราก็ไม่เห็นรู้สึกอะไรแต่เขาบอกว่าต้องฉีดเรื่อยๆไม่เอาละพอละครั้งเดียวเจ็บตัวพอ
พอ แพงด้วยใช่ไหมได้ข่าว
แพงเออแพงไหมแพงไหม
รู้ได้ยังไงมันก็คือเรา ก็ซื้อตัวยามาก็หลายพันอยู่นะ
หลายพัน
อือหือ
หลายพันอยู่
แล้วก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นแบบว่าฉีดให้เราอีกถ้าใครก็ไม่รู้ฉีดให้เรามีผลแบบว่ากับสุขภาพเราตามมาด้วย
ใช่แต่ว่าถามว่ามันอันตรายไหมไม่แนะบอกว่าสาวๆเนี่ยไม่แนะนำนะว่าให้ไป
อืมไม่แนะนำเลย
ทำเพราะตรงเนี้ยเนี่ยมันต้องประกอบกับหมอที่เขาคอยดูแลพิเศษ
อืม
อืม
คือบางทีบางคนอาจจะไปฉีดกับหมอแต่คือโอเคถ้ากับหมอมันก็จะเป็นกลูต้าที่แบบโอเคผ่านมาตรฐานหรืออะไรก็ตามแต่ถ้า
อืม
อืม
ไปแบบตามแบบไปหิ้วไปอะไรอย่างงี้ไม่แนะนำ
แต่ในระยะยาว วิมองว่าถ้ามันเข้าไปในเส้นเลือดมันเร็วมากไงมันเข้าไปในเส้นเลือดคือมันเร็วแล้วก็มันอาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรคืออย่าบีว่าอย่าเสี่ยงดีกว่า
อืม อืม
หลอดเท่านี้
มันทางตรงเกินไปอ่ะ
<laughs> หลอดอย่างนี้เลย
เออมันตรงเกินไปในความ
เออ
หลอดเท่านี้เลย
รู้สึกเรา อ่ะ
แล้วก็เออ
กลับมาในเรื่องของการดูแลตัวเองลองมาหลากหลายวิธีแล้ว ทำไมถึง
ทำไมถึงเจอ
ตัดสินใจเลือก
เออ
colly collagen เป็นตัวช่วยในเรื่องความงาม
ก็คือ ด้วยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทานพวกอาหารเสริม
อือ
อืม
นะคะที่มันเป็นเม็ดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนแบบละลายช้านิดนึงเวลาร่างกายมันดูดซึมช้าแต่ตัวเนี้ยคือ
หือ อื ม
colly collagen เนี่ยคือรู้มาเหมือนกันว่าคอลลาเจนเนี่ยร่างกายมีอยู่แล้วล่ะนะคะแต่ว่าเขาก็จะบอกกันว่าเอ๊ะคอลลาเจนเนี่ยมันมีในร่างกายแต่20
อ่า อ่า
up เนี่ยนะคะมันก็จะผลิตน้อยลงอันนี้คือเราทราบเพราะเราทำงานใน
อืม อ่
อืม
เรื่องของความสวยความงามเรา
าแล้ว
อ่าใช่ใช่
รู้ นะคะเขาบอกเออมันน้อยลงแต่คือเราตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าน้อยลงมันคือยังไงมันจะ
ค่ะ มันจะน้อยขนาดไหน
เออ
อ่
มันจะทำให้เราเป็น
อะไรอย่างเงี้ย
า
ยังไงแต่พอแบบเออพอเราเอออยู่มากขึ้น
เออ พอถึงเวลาที่มันจะต้องรู้แล้ว <laughs> เออ
<laughs> ถึงเวลาของมันนะถึงเวลาของมันก็จะรู้สึกว่าเออผิวเราเนี่ยมันแบบเอ๊ะริ้วรอยเริ่มมาเวลาแบบหน้าบึ้งหน่อยนึงเริ่มบุ๋ม
เนี่ยแหละ
เออ
ตรงนี้เริ่มบุ๋มเริ่ม
อ๋อเริ่มมีเส้นเริ่มมีหนวดแมว
มัน หนวดแมวก่อนแล้วก็จะเริ่มมาตรงนี้มาบุ๋ม
เออ
อืมอืม
ตรงนี้เวลาเราแบบโกรธโมโหมันจะขึ้นอ่ะ
อ๋อคิ้วขมวดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มันจะขึ้นง่ายมากแล้วคือทีนี้ปุ๊บเราก็แบบเออเราก็มาย้อนนึกเออเราเคยรู้มานี่ว่าคอลลาเจนเนี่ย
อืม
เออเออ
มันดี แบบเออมันช่วยในเรื่องของผิวพรรณให้มันยืดหยุ่นดีขึ้นจนวันหนึ่งก็คือไปดูแบบ
อืม อืม
ตามแบบอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
อืม
หรือว่าจะเป็นพวกตามอินสตาแกรม
อ่า
อ่
นะตอนนี้สาวๆฮิต
ฮะ
า
มากนะคะ
ฮิตฮิตฮิต
ก็คือเวลาจะดูอัปเดตสินค้าหรือความสวยความงามคือดูจากตรงนี้แล้วก็เห็นเจ้าตัวนี้เลย colly collagen แล้วก็เอ๊ะ เอานะเราลองดูดีกว่าว่ามันจะเห็นผลไหมเพราะเราลองมาทุกขนาดมาหมดละ
อืม
ทุกอย่างแล้
เออทุก
คือจะลอง
วจะ
ขนาดละ
อีกสักอย่างหนึ่งจะเป็นอะไรไป
รออีกสักอย่างหนึ่งโอ้มันจะเป็นไรเออ
ถูกนะคะตัวนี้ก็เลยไปลองมาพอลองปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหมีตั้ง6,000มิลลิกรัมตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าไอ้6,000มิลลิกรัมเนี่ยมันเยอะมันสามารถทำอะไรได้
อืม อืม
คือจริงๆแล้วบางทีเวลาเราจะเลือกทานอาหารเสริมมันเราไม่รู้ไงว่าเราควรจะบริโภคเท่าไหร่
อืม
เท่าไหร่ใช
อืม
อย่างไรอะไรเงี้ย่เป็นน้อยไปไหมมากไปเปล่าอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเราศึกษามาแล้วว่า6,000มิลลิกรัมนี่คือเพียงพอต่อหนึ่งวัน
อือหือ
ใช่ก็คือเขาบอกว่ามันจะทำให้แบบมันฟื้นฟูเราเร็วมากอะไรเงี้ย
ใช่ไหมคะ อืม เออ
เราก็เลยไปเจอตัว
อืม
colly collagen มาปุ๊บเราก็เลยแบบเออเรามาดูแล้วก็ลองดูรีวิวคนอื่น
อ๋อ
แอบไปเห็น รีวิวคนนี้ด้วย
คือ ไม่อยากทดลองด้วยตัวเองก่อนคือต้องดูชาวบ้านเขาก่อนว่าเขาเห็นผลจริงไหมคือ
นิสัยเหมือนกันเลยค่ะแอบส่อง
ให้คนอื่นเป็นหนูทดลองก่อนอะไรอย่างนี้
ต้องส่องชาวบ้าน
ถูกต้อง
เออ
ชาวช่องเขา
ไปแอบดูของเขามาแล้วก็ดู
เออ
ค่ะ
ว่าโอเค เราก็เริ่ม
Before after เป็นยัง
อ่ะเราก็เริ่ม
อ่า
ไง
มั่นใจแล้วเราก็แบบแต่มันก็มาติดนิดนึงเอ๊ะเขาจะมาหลอกเราหรือเปล่า
อืม
อ่
อ่
อ่ะขาว
า
า
ขาวอยู่แล้วแล้วแบบว่ากินแล้วจะขาวขึ้นหรือเปล่า
เออ
เออ
ทีนี้เราก็ลองเองลองเองเนี่ยพุ่งตรงว่าใน7วันเนี่ยมันสามารถทำให้แบบผิว
7 วันเองเหรอ
ใช่ตัวนี้นะถ้ากินคอลลี่คอลลาเจน7วันเนี่ยมันสามารถทำให้เห็นผลได้จริงคือ
ค่ะ
อืม
ใครใครที่บอกว่าเอ๊ะฉันกินมา7วันละแต่ฉันรู้สึกว่าทำไม
อืม
มันไม่ขาวใส
เออมันยังไม่ได้สักที
เราอย่าไปดูคนอื่นเราอย่าไปทักว่าเออรอคนอื่นมาทักเราดูสังเกตตัวเองก่อนสังเกตอย่างแรก
อืม
อืม
สังเกตว่าเอ๊ะตรงรอยนาฬิกาเนี่ยปกติเราใส่เนี่ยมันจะเอขาวกับ
เออเออเคย
อืมเออ
ดำ
เออเป็นเป็นเป็น
ใช่ใช่เป็น
อันนี้กิน 7วันปุ๊บเราไม่ต้องถามใครว่าเราผิวใสขึ้นไหม
เป็นเป็น สังเกตจากรอยนาฬิกานี่แหละ
สังเกตเลย
ใกล้ตัวมาก
เริ่มสีใกล้เคียงกันมากหลังจากนั้นดูต่อใครที่มีสิว
อืม สิวที่หลัง
ที่หลัง
อ่ะมีสิวหรือว่ามีรอยดำ
เหรอ อ๋อเออ
รอยดำสิวที่เราแกะมาเนี่ย
อ่า
เออ
สังเกตง่าย7วันกินเลยกินปุ๊บเนี่ยจับดูเนี่ย
มันจางลงอ๋อ
มันจะไม่ขึ้นแล้วมัน ไม่ขึ้นด้วยแล้วมันจะจางลงคือให้สังเกตในตัวเราก่อน2อย่างนี้เลยคือที่
เออ
อืม
อืม
เห็นง่ายๆเลยคือบางคนน่ะมันจะมีเขาเรียกว่า
ค่ะ
การพัฒนาของผิวสีผิวเนี่ยบางคนแบบเอ้ยฉันขาวเร็วอ่ะฉัน7วันฉันขาวขึ้น
อืม เออ
คือแต่ละคนดูดซึมไม่เท่ากัน
บางคน บางคนมันไม่ค่อยทำไมฉันยังไม่ใสแต่เราลืมสังเกตว่าไอสิ่งที่เราเคยเป็นรอยแผลรอยสิวรอยดำต่างๆเนี่ย
อืม อ่าฮะ
อืม
มันจางลงจริงๆ
ค่ะ
อืมแล้วแบบว่าดูใกล้ๆอย่างเงี้ยคือผิวดีมากแล้วก็แบบว่า
ใช่
ผิวลื่นมากคือทานมานานเท่าไหร่แล้วอะคะ
เออ ค่ะ
ตัวนี้ก็ทานมาเรื่อยๆตอนนี้ประมาณเข้าแบบยังแบบจะ3เดือนแล้ว
อ
3 เดือนแล้
อ่
ืม
วเออ
นะคะแต่จะบอกได้เลยว่าใครที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอยากจะมีผิวขาวแบบ
อืม
จากภายในสู่ภายนอกแบบใครก็เป็นเจ้าของได้แบบไม่ต้องเจ็บตัว
อืม อืม หน้าเด็กแบบนี้แหละเอาพูดง่ายๆกา
เออ
เออ
รันตีด้วยความหน้าเด็กแบบนี้
โอ้ยแต่จะบอกว่าหน้าเด็กจริงๆนะ
เออ
เด็กมากแต่
เออ
แอบแอบกระซิบอายุได้ไหม
แอบถามได้ไหม
อายุเท่าไหร่
ก็จะสามก็20กว่าจะ 30
อ๋อจะ
เออ ไม่อยากพูดเรื่องอะถ้าไม่อยากพูดเรื่องอายุเพราะว่าสาวๆพูดเรื่องอายุนี่เป็นเรื่องที่แบบว่าทำร้ายจิตใจมากแต่ว่าแอบบอกไว้ก่อนเพราะว่าคนจะไม่เชื่อไงเฮ้ยเอาคนอายุน้อยๆมาหรือเปล่าแต่
จริงเหรอ ใช่ แต่ว่า เออ อ่
อ่า
จริงๆแล้ว
า
อายุเยอะแล้ว
เยอะแล้ว
จะเฉียดเลข3แล้วแต่หน้าเด็กเหมือน20อะไรอย่าง
นะ
ผ่าน
งี้
เออ
เบญจเพสมาแล้วนะคะ
เออ
เออ ค่ะก็เอออยากจะรู้วิธีการทาน
ค่ะ อ่า
ว่าทานยังไงทานเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะมาบอกนิดนึงบอกสูตรนิดนึงก็คืออย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ว่า7วันสามารถทำให้แบบผิวเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น
อืม ค่ะ
อืม
คือตัว colly collagen เนี่ย1ซองมันจะมี 6,000 มิลลิกรัม
ค่ะ
อืม
แล้ว7วันเนี่ยเราโดบไปเลยวันละ2ซอง
ทานได้เลยเหรอ
อืม
ทานเลยก็คือตื่นเช้าปุ๊บ
ปลอดภัย
หั่นแก้วน้ำมาหยิบเทน้ำปุ๊บใส่คอลลี่ผสมกินน้ำเลย
อ๋
อ๋อ
ตื่นเช้าปุ๊บ 1ซองเสร็จ
อ
ค่ะ
ปุ๊บพอก่อนจะนอนเนี่ยแหมขอสวยก่อนนอนไม่ต้อง
แหม
เออ
มาร์กหน้าไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นหยิบน้ำมาคอลลี่ผสมชงกินจบ
ค่ะ
อ่
ง่ายแค่
7
า
นี้เอง
วันแรกใช่
แค่นี้เองตื่นขึ้นมาก็สวยใส
อือหือ
ภายใน 7 วัน
รสอ่ะ
นะคะ7 วัน7วันแรกเนี่ย2ซอง
เออ ค่ะ
มันจะทำให้เห็นผลเร็วขึ้น
อืม
อืม
แต่ใครที่บอกว่าแบบมีปัญหาแบบไม่เยอะมากแต่แค่อยากให้แบบดูใสค่อยๆใสขึ้น
อืม บำรุงไปอ่า
อื ม
ก็วันละ1ซองได้
อืม
อืม
แต่แบบว่าใครที่แบบแหมฉันอยากจะเชื่อฉัน
ใส่เร่ง เร่งด่วน
อืม
อยากจะ
อยากลองอ่ะพูดง่ายๆ
ไม่เชื่อ
พิสูจน์
อยากท้าอยากท้าอืม
ใช่อยากท้าพิสูจน์ว่าเอ๊ะมันจะได้ยังไง
อืม
ก็ต้องลอง7วันแบบนี้เลย
อ่า
อืมนะคะ
นะ
อ่ะพูดถึงเรื่องของความประทับใจสักนิดหนึ่งประทับใจอะไรบ้าง
ตัวนี้ก็คือประทับใจตรงที่ว่ามันช่วยในเรื่องของผิวเนี่ยได้จริง
อืม
โดยที่เราไม่ต้องเจ็บตัวและที่สำคัญคอลลาเจน
อืมไม่เปลืองตังค์ด้วย
<laughs> คอลลาเจนเนี่ยมันไม่เป็นอันตรายกับร่างกายเพราะร่างกายมีอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ก็คือมั่นใจได้เลยว่าคือร่างกายดูดซึมขับถ่ายออกมาไม่เป็นพิษกับร่างกาย
อืม อืม
2เนี่ยประทับใจตรงที่ว่า colly collagen เนี่ยเขาได้อย.ด้วย
อืมคือปลอดภัย
อืม
ปลอดภัย
ไม่มีผลข้าง
คือเขาบอกว่าผ่าน
100%
ค่ะ
อย.ไทยเนี่ยเหมือนผ่านอย.รอบโลกละ
อืม
ผ่านปุ๊บเนี่ยเราก็มั่นใจเลยว่าโอเคเราทานไปมันไม่มีผลเสียอยู่แล้วนะคะก็อยากให้
อืม
สาวๆนะคะที่บ้านไม่ว่าจะเป็นนะคะน้องๆวัย18หรือว่าจะเป็นนะคะสาวๆวัยทำงานนะคะหรือจะเป็นแบบอายุเยอะหน่อยมีปัญหาเรื่องผิวใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ
จริงๆตั้งแต่เด็กๆต้องเริ่มดูแลผิวตัวเองได้แล้วนะเพราะว่าไม่งั้น่ถ้าปล่อยให้ระยะเวลามันสะสมยาวนานมันจะแก้ลำบาก
้ ใช ใช่แกยากมาก
นะคะ อ่ะว่าแล้วพูดในเรื่องของโปรโมชั่นกันดีกว่าเดี๋ยวดูดัดค่ะ
ได้เลยค่ะก็ปกติเนี่ยพี่แพรวาซื้อราคาเท่าไหร่คะ
อ่า
ปกติแล้วเนี่ยซื้อตามหน้ากล่องเลย 2,450 บาท
อืม
จะเสียใจและร้องไห้มาก
ถ้าได้ฟังวันนี้จะรู้ว่าราคาพิเศษจริงๆนะคะ
ต้องรีบถอยกลับบ้านไปเลย
ใช่
เดี๋ยว
อืม
จาก
เอากลับบ้าน10กล่องเลย
อ๋อ 10กล่องก็ได้เลย
อ่ะ อ่ะขอฟังโปรโมชั่นดีๆมาบอกก่อนอ่ะ
ค่ะก็จากปกตินะคะราคา 2,450 บาทเราไม่ขายค่ะ
ค่ะ
เราขายเพียง 2,100 บาท
อืมลดไป
โหลดไปตั้ง 15% นะ
โอ้โห
เท่านั้นไม่พออย่างนั้นถ้าลดแค่นั้นเนี่ยไม่ใช่รายการสวยใสด้วยคอลลี่ค่ะ
ค่ะ
เรามาลดให้เหลือเพียง3กล่อง 5,850 บาท
อืมตกกล่องละประมาณ
1,950 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห ก็คือยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะนะคะ
ใช
ถ้าอ่ยาก
ค่ะ
สวยก่อนใครก็รีบโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ
เพราะว่า จะไปรอให้เพื่อนสวยแบบว่าเพื่อนให้รอให้เพื่อนทานก่อนไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเพื่อนจะสวยก่อนเราต้องสวยพร้อมๆกัน
ใช่ เราต้อง ในแก๊งเราต้องสวยพร้อมๆกันนะคะ
ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณคุณแพรวานะคะ
ค่ะ
ที่มาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้เราฟังกันค่ะ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ เอาละค่ะ เวลาของรายการสวยใสด้วยคอลลี่หมดลงไปแล้วนะคะ วันนี้เราสามคนขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ริ้วรอยร่องลึก ผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใส จุดด่างดำ รอยสิว รูขุมขนกว้าง หากคุณกำลังประสบกับปัญหาเหล่านี้ ให้ colly collagen เป็นทางออกสำหรับคุณ colly collagen 6,000 มิลลิกรัม ผลิตจากคอลลาเจน 100%คุณภาพสูงจากประเทศญี่ปุ่น ผ่านกรรมวิธีการผลิตจนเป็นคอลลาเจนในรูปแบบผง ที่มีโมเลกุลขนาดเล็กถึง 6,000 มิลลิกรัม มีกลิ่นหอม รับประทานง่าย ทำให้ colly collagen ถูกดูดซึมได้ดียิ่งขึ้น และยังมีส่วนผสมของวิตามินซี ที่ช่วยเสริมฤทธิ์และต้านอนุมูลอิสระ จึงทำให้ colly collagen เห็นผลได้รวดเร็ว และชัดเจนกว่าคอลลาเจนทั่วๆไปตามท้องตลาด และถูกยอมรับจากผู้ใช้แล้วว่า เห็นผลไวและได้ผลจริง
colly collagen ใช้แล้วเห็นผล 100%ค่ะ
สวยใสด้วยคอลลี่ colly collagen คอลลาเจน 100%จากประเทศญี่ปุ่น ปกติ 1 กล่องราคา 2,450 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 3 กล่องในราคาเพียง 5,850 บาท สนใจสั่งซื้อหรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์